เว้ย
ทำไมขาวเป็นไงทำไมขาวเป็นไง
ขาเบี้ยว
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมนะครับ Programplay นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม The Wild West นะครับใน Roblox
ไวเวก
วันนี้เราจะมาทำอ่าอีเวนต์ใหม่ใช่ไหม
เก่า
เออจริงๆมันเป็นอีเวนต์เก่าแล้วเพราะว่ากูไม่ได้ทำนาน ก็คือมันเป็นอีเวนต์ที่แบบ มันจะมี Wild West
เก่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิเวดิโก้กูพูดผิด
อ่าเมดิโกไอ้ม้าโง่ตัวเนี้ย
เออมึงเสกดิ <laughs> เสกดิเออตัวเนี้ยเออตัวเนี้ยเอา
<chuckles>
ลงละ
แล้วก็มีอาวุธต่างๆเช่น
แล้วก็มีอาวุธอย่างเช่นอันนี้
หัว
แล้วก็
แล้วก็แล้วก็หัวโปรแกรม
แล้วก็
แล้วก็มีด
มีดมีด
มีดมีดตัดหัวร่น หัวร่นนะหัวร่น
อืม มีด มีดกระซวกไส้แล้วก็ตะเกียง
แล้วก็จะตะเกียง
แล้วก็ปืนใหม่สองอีกสองปืน
ได้ ซึ่งเรายังไม่ได้ เพราะมันแพงปะ
ไม่อีกปืนหนึ่ง
เอาไอปืนเลเซอร์ ใช่ ปืนเลเซอร์ไอที่มันต้องได้จากอายานอวกาศ
เป็นจากยู เอฟ โอ
เอ้ยกูไปล่าปืนใหม่เลยเป็นปืนยาวปืนใหม่
หายไงวะ
นิวกันไม่รู้
เอ็ม โฟ อ่ะไปนั่งไหม
โฟ <chuckles>
<laughs> เอา เอ็ม โฟ อ่ะ
อ่าเขาบอกว่าที่จริงอ่ะที่จริง
เอ้ย
เอ็ม โฟร์ มันเป็นปืนไอ้นี่เว้ยมึงจำปืนไม่ไม่ไม่มันเป็นที่จริงอ่ะ
ปืนเสกปืนเสก
อาลีบาบา
มันต้นต้นแบบของมันคือไอ้ปืนประมูลอ่ะ
อาลีบาบา
ปืนประมูลสีขาวไอ้ที่มันเป็นสีเหลืองๆรู้จักปะ
เอ้ยเจนกูนั่งม้าไม่ได้
ลิงบาบูน
แกมแกมดูปืนกูดิ
กินมึงอะลิงบาบูน
แกมดูปืนกูดิแกม
เห็นแล้ว อาจจะแหลกๆหน่อยเพราะว่า อืม ใช้ โอ บี เอส
เดี๋ยวนะ
วี
อ้าวกิน
ไม่ใช่อาจจะเครื่องบินเจ็ต
ตื่นดิเอ้ยตื่น
เกปะไปทิ้งทิ้งกินไปทิ้งกิน
ปล่อยมันปล่อยมัน
ได้รอด้วย
ปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยให้
<chuckles>
ไปไป
ไหล ไป
ไป
ลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย
ผมตื่นไม่ได้แล้วก่อน
เดี๋ยวเราต้องไปตัดออก
เหี้ยเอ้ยเอ้ยไม่ออก
ไม่ตัด เอามึงขี่อะไรของมึงโอ้มานี่มามาขึ้นมาขึ้นมา
ประตูปิด
อ๋ออะไรอ่ะ
เออเมื่อเข้าไปในนั้นไปน่ะบ้านไอ้แกมอะ
เข้า เดี๋ยวกูไปหาตัวอะไรบางอย่างมาไปหนึ่งตามป่าตามเขา
แกจำได้รู้สึกว่าวันดิโก้เป็นโยมาเธอร์นะ
มีเหรอ อ่าไหนไหนไหนเขียวเขียวเขียวลองลองพูดเรื่องราวของเวเนโก้ดิ
ไม่อย่าพูด
เบบี้บูบาบาอาลีบาบากุดุงตุงติงชอลงฟองแกงนอเสร็จแล้ว
ไหนไหนไหนลองพูดเรื่องราวของเวเนโก้ดิเวเนโก้เรื่องเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นมา
เบบี้บูบาบา
ปิ้งตาปาปิ้งตาปุ่น
มาเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นมึงเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
เราก็จะมาแบบเอามองอัสเอามองอัส
ฆ่าคน เอาว่า
เอามองอัสเอามองอัส
มึงตาปิ้งปิงปะปุ้ง
เอาวกันอีกแล้ว
เออ
เอ
มึง้ตาปิ้งปิงปะปุ้ง
ยเหี้ยนะไอ้เหี้ยนี่ก็น่ากลัวคล้ายๆกับเวเนโก้นั่นแหละ
โอ้ยหนี
อ่าดี
มึงตาปิ้งปิงปะบุ้งบุ้ง
มามามาเล่าเล่าเรื่องราวดิเวนเวนเนโก้เวนเนโก้เกิดได้ไง
บุบบุบเมืองเนื้อเทิมเถิมเปรมเนื้อเปรมเปรมเปรมโอซา
เกิดมาจากไอ้แกมเอากลับมา
เอ้ยมึงเอาดี
ต้นไม้อยู่ที่ต้นไม้
อ้าวเวเนโก้เกิดมาได้ไง
สวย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 
เฮ้ย
มันเกิด
สวย
มึงเข้ามานี่ดิ
มันเกิดมา
เฮ้ยหมี
มาเมื่อแม่เวนดิโก้กับลูกเวนดิโก้
เฮ้ยวิดีโก้เกิดวิดีโก้เกิดวิดีโก้เกิดวิดีโก้วิดีโก้วิดีโก้
เอาอีกเย่เย่เย่แป๊บแป๊บ
แกมแกมแกมป้าฆ่าผมก่อนฆ่าผมก่อนฆ่าผมก่อน
เฮ้ยแต่แต่ระวังนะเฮ้ย
เฮ้ยเราฆ่าเวเนโก้ก่อนแป๊บแป๊บแป๊บไปไปเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ไป
เต้น
เดี๋ยว เองเองฆ่า
เต้นหมี
กูเห็นแล้ว
ฆ่าผมเองก็ผมก็ตายแล้วนี่ทำไมเองไม่ฆ่าผมก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็เวนไอ้เหี้ยนี่ก็เวนเหมือนกันโอ้เวน
หมี หมี มันมีหมี มันมีหมี
เอ้ยโลแล้วโลแล้วเยี่ยมม้าหรืออะไรวะ
มันมาหรือเวนดิโก้วะ
โก้เวนดิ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 โก้
ที่ไหนอะ
นี่ไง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 
วิดีโก้ด้านหลัง
พูดติดพูดติดอ่ะ
นั่นหมา อันนั้นหมี
ดีเซล วินดีเซลมันคือวินดีเซลวินดีเซลครับพี่วินดีเซล
อันนี้อันนี้เวน คนละเวน
มึงฆ่าหมีก่อน
ไอ้เจ็บ เอาหมีก่อน ไอ้ยมึงมึงมึงแบ่งหน้าที่ฆ่าหมีกับเวนดิโก้เอาเวนดิโก้ก่อน
มิโก้อยู่ไหนอะ
ตาย
ย่อย่อย่อสายย่อ
ไม่ก็เข้าดินอ่ะ
อันเนี้ย
โอ้ยด้านหลัง
วิดีโก้เข้าเมือง
อยู่ไหนอะ
เข้าเหมือนบอลซิตี้ไปอาละวาด
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
เฮ้ยอยู่ในหิน
ฮะ
ฮะ
อยู่ในหินเหรอ
หยอกหยอก
สักพักสักพักมันกลายเป็นจริง
เอ้ยดูดิ เออไม่มีไม่มีไม่มีเช็คแล้วเช็คแล้วเช็คแล้วไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ช่วย
มีแต่กระสุนคมๆไม่หัวพวกมึง
ดีทอย เวนดิโก้เข้าหิน
มันหายไปไหน
ตึง ตึงตึงตึงไอเทนด้าน
เฮ้ย
นี่ไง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 ตกใจมาก
หลังเรา อ๋อมันมันมี โอ้ยด้านหลังเอง
โอ้
อ๋อเรียบร้อย
ตกใจ
ย
นิ่ง
เลย
อ๋อเรียบร้อยนิ่งอ๋อเรียบร้อยนิ่ง
แผล
เฮียแกมันบัง
อ้
โอ้บิ
กู
า
นเลยครับพี่
ไปคู่
ไปคู่เลยกู
เออจัดตะกล้องไป
โดดับเบิลคิว
ตะกองนิ่งอ้อไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง
เอ๊ะ
อ่าเจียวเจียวเจียวระหว่างระหว่างเราฆ่าเวเดโก้ไหนเราพูดเรื่องราวของเวเดโก้ดิเรื่องเวเดโก้มันมาได้ไง
ไหนไหน ไหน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 จับฉันไม่ได้หรอกไอ้โง่ นั่นน่ะ
วิดีโก้เกิดเฮ้ยวิดีโก้จะฆ่ากูมันมาตบกูอีกรอบกูเพิ่งเกิดมา
อ๋อเวเดโก้เกิดมาจากการที่มึงจะฆ่ามึง
ไม่วิดีโก้มันตามกูมันอยู่ในแคมป์
ไอ้กูตกเขื่อน
อยู่ในแคมป์เหรอ
กูตกเขื่อน
มันอยู่ในแคมป์มันอยู่ในแคมป์
ไอ้กูตกเขื่อน
เดี๋ยวก่อน
ตกเขื่อนเรียบร้อย
แต่ละคนก็ก็มีก็มีสถานการณ์ที่แปลกประหลาดกัน
มันอยู่ที่แคมป์ไอ้เหี้ย
ไหนอยู่ไหน
กูเพิ่งเกิดมาไม่ตบกูเลย
ไหนนั่นใครวะเอาดูดูก่อน
เนี่ย
โป๊ะเลย
อ๋อ
มันติ่งโป๊ะ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้คนกลับมาไอ้คนกลับมาไอ้คนกลับมามันเกิดในแคมป์มันเกิดในแคมป์แล้ว
มันอยู่ในเขื่อนมันว่าไอตูนมันบอกว่ามันอยู่ใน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 แคมป์
มันอยู่ในแคมป์แล้ว
ในเมือง
ก็จะมันน่าจะว้า เกิดมากูโดนตบ
อ่ะ
เกิดมาโดนตบแตง
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ตกเขื่อนนะ
เพราะว่าเกิดมากูโดนตบเลย
เดี๋ยวว่าอยู่แล้ว อ๋อได้ยินเสียงแล้วไอ้เหี้ยโอ
เออโอ้ย้
my god
โอ้
เฮียมันอาละวาดแล้ว
โอ้ my god
เฮ้ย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 เข้าเข้ามาข้างในแคมป์เฮ้ยกูอยู่ในแคมป์กูอยู่ในแคมป์
โอ้ my god นิ่ง
เฮ้ยเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาตรงกูตรงกูตรงกูอะ
เยอะอยู่ เอ้
ตรงกูตรงกู
ยลงเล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 ย
เข้ามาเข้ามา
ลงเลยลงเลยลงเลย
โก้เข้ามา
ลงเลยลงเลย
โก้เข้ามา
ลงเลยลงเลย
ไอ้เหี้ยนิ่งกันหมดเลย
ยังไม่ตายกูอยู่ในแคมป์
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเนี่ย
เราอยู่ในเต็นท์กันพวกเราจะฟรีซัมกัน
มึงอยู่นิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งมัน
เดินเข้ามาเดินเข้ามาไม่
มันเกิดในเต็นท์ สักพักหนึ่งเกิดในเต็นท์เราซวยกันหมดเลย
วัด
อยู่บนเต็นท์มันอยู่บนเต็นท์ใช่ เอามันมองม้าผม
เอาเวนเดโก้กับเวนเดโก้กลายเป็นอีเซเว่นเดย์ไมดิฟ
เอ้ย
นั่งอยู่ไหน
ไม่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 มีอะไรหรอกวันดิโก้ไม่เกิดหรอก ไอ้ฉันช่วยคน
มันตบกูตาย
โอ้ อ้าวเรายิงเฉียวตาย
เอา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 
ผมโดนยิงไปไม่ใช่อะไรนะผมโดนไอ้เกมยิงตาย
กูยิงเฉียวตาย ไอ้เหี้ย
กินกินแล้วว่านะเราให้พวกเขาฆ่าไหมพวกเขาอยากได้ม้า
อ้า
เกมหายเลย มันนี่จ้าสิบสี
เฮ้ยใครใครเฮ้ยฆ่าฆ่ามันดิ
มึงอยู่นิ่งๆนะมึงอยู่นิ่งๆได้ไหม
ไอ้ไอ้กินกินกินอย่าฆ่ากินอย่าฆ่ามันให้ให้ให้
โอ้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ให้ไอเทนไม่ก็ไอ้แกมฆ่า
เฮ้ยยังไม่เกิดด้านหลังกูเนี่ย
กินกินอย่ายิงกินอย่ายิงให้ให้ให้พวกมันฆ่าให้ให้สองคนฆ่า
ขอยิงแท่งมันก่อน
โอ้ยมึงกันโอ้ยเออเออตายนิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้ยไม่ไม่ได้ว่ะ
ใครได้อะไอ้กินไอ้กินยิงมันอะไอ้กินยิงมันไอ้กินไอ้กินได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้
ไม่ไม่ คือไอ้กินอะมันยิงมันตาย
ไม่ถ้าถ้าไม่มันเบลอ
มึงเอามึงเอา
ไม่คือมึง
กูไม่ได้
ปืนมึงเอาปืนยาวยิงอ่ะไม่มีใครได้
มึง กินกินมึงไม่ได้ก็แปลกแล้วเพราะมึงมีม้าอยู่แล้ว
อ่านั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวไอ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 กินมึงมึงเสกเนี่ยเนี่ยมาถ้าเราได้มาเลเวนโก้มันจะเป็นอย่างนี้นี่
ผมยังไม่ได้พี่
มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้
เนี่ยไอ้ไอ้แกมไอ้แกมทำไมทำไม
status มันถ้าจะไม่ผิดเลือดเลือดมันเยอะเอ๊ะเลือดมันเยอะใช่ไหม
แกมแกม แกมฟังฟังทำไมไม่เอามาทำไมไม่เอาเวนดิโก้ที่ที่เพิ่ง
อ่าเลือดเยอะ
despawn ไปเป็นม้าเองอ่ะ
มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ทำ
เจ้าหมอ
อ่าถามหน่อยถามหน่อยอ่าเวเดโก้เลือดเลือดเลือดมันจะเยอะ speed มันก็ก็ก็ช้ากว่าม้ากูอะก็คือ speed มันไม่ไม่เต็ม speed มันประมาณสี่ใช่ไหม ส่วนไอ้
อ่าฮะ
stamina มันเต็ม
stamina สี่ไอ้สัส
เออไอ้ stamina สี่แค่เลือดมันเยอะแค่นั้นแหละ วันเนี้ย
ระเบิด
กูไม่โง่หรอกไอ้เหี้ย
โอ้ได้โปรด
อ้าวอ้าว หายไปเลย โอเคนะเขียวมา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 คุยเรื่องเรื่องราวของเวเนโก้กันก่อนที่เราจะไป
เอาดีเฟนเดอร์กัน
ไอ้ทำคลิปก่อนดิ
โอเคได้ได้ได้เซาซีจัง
อ่า มามาเล่าเรื่องราวมาเล่าเรื่องราวให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่า
ยิงกูดิยิงยิงกูทีดิ มามึงยิงกู เจนฆ่ากูหน่อยฆ่ากู
ไว้มาเล่า มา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 เทนเทนมึงเล่นเวนโจไปด้วยแล้วก็แล้วก็ให้ไอ้เขียวเล่า
อ่าอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ
เฮ้ยเขียวมึงเล่าเรื่องราวก่อนไอ้เหี้ย
นิ่งๆ เอ้ยจะเอ้ยจะฆ่ามันทำไม
นี่คุณระเบิด
มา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 เขียวเขียวเล่าเรื่องราวของเวนเดโก้กัน
สวัสดีคุณระเบิด
ใช่แม่งวุ่นวายอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยเขียวเขียวเรื่องราวของเวนเดโก้เป็นไงวะกูกูยังค้างคา
<chuckles> สวัสดีคุณระเบิด ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เข็มมา
ด้านหลังด้านหลังเอ้ยด้านหลังมีคนมา
อ่า เอาพอดีไอ้หนุ่ม
เออ
ถ้าเล่นถ้ามันเล่นเราเปิดเลยนะ
อย่ายิง
ไม่ไม่ชูชูปืนใส่มันชูปืน
อย่าเล็งดิ
เราเลย
ใส่มัน ถ้ามันทำอะไรอ่ะไอ้มันเป็นไอ้นี่นี่หว่ามันเป็นเอ่อนายรัฐมนตรีป่ะ
กูโดนเหี้ยแล้ววะ มนตีพ่อมึง
ไม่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 มี
กูจะมนตีหน้ามึงตีหน้ามึง
<chuckles> เดี๋ยวกูจะตีหน้า
ชูปืนใส่มันก่อน เอาเขียวมึงตายนะเว้ย
อืม
เออแต่มันมีของกากด้วยว่ะ
รู้
เอามาเขียวเราเลย
อ่ะเขียวเล่ามา
เออมีเวนยูเดอะบาบาบอย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมันมันเอามันเอา
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้กลับเอาไปก็เปิดแล้วเนี่ย
สามศพสามศพ
เอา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 
มึงรู้ว่ากูแก๊งสเปกเตอร์ดอกดอก
เอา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 มาต่อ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 
อะไร
วิกเตอร์เอ้ยมาด้านหลัง
เอาละ มาต่อต่อต่อเขียวต่อเขียวต่อ
ยังเราต้องฆ่านี้หายไปจากโลกนี้ก่อนก่อนอ๋อมันมันเล็งแล้วมันเล็งแล้วมัน
น่าจะเล็งคนที่มีค่าหัว
อ่ะนิ่งละ
เออ
เอาจริง
นิ่งละนิ่งละ
ไอเทน
สรุปแม่งนิ่งหมดเลย
เอาเอาจริงนะกูลืมปิดกูลืมปิด
ไอเทน
friendly fire กลุ่ม
ไอเทนยังเองยิงผมล่วงเลย
มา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 เอาดีๆเอาดีแล้วไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
สามศพ
คือมาครับผม
กูคุ้มกันมึงเองอ่าเอาดีๆ
บาดีบาบ
ไป
เอาดีๆมา
าบาดาบาบา
มามามาเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเปิดเสียงดิดดิดดิเขียวดังๆก่อน อ่ะเขียวพูดเลยมาเขียวพูดเลยเขียวพูดเลย
ลิขสิทธิ์ไอ้สัส
มันดิโก้เกิดขึ้นมาตอนที่ แกมแล้วก็พลอยแกมปาปับกัน
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาดีเอาเอาดีๆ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  เอาดีๆ เฮ้ยอย่าลิกโลใส่กูดิเอาดีๆเอาดีๆเขียวเขียวเล่าเรื่องเราดีๆ
เออ
เฮ้ย
ลิกโล เฮ้ยเจนเดนฆ่าฆ่าดิฆ่าฆ่าเขาดิ
ที่มึงเคยเล่าให้กูฟังอ่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงอ่ะจำไม่ได้แล้วแป๊บนึงจำไม่ได้แล้ว
เจนฆ่าดิ
เอาเดี๋ยวข้าให้
จำไม่ได้จริงจำไม่ได้จริง
แม่งวาร์ปได้เฉยเลย
ด้านหลังเราด้านหลังเราด้านหลังเรา
ฆ่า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 กูดิ
เอากูลืมเปิด friendly fire โทษ
ฆ่ากูฆ่ากู
มามาเปิดเปิดเปิด skip กันเปิด skip กัน เอาเอามันตกมือเฉย
เอาตบมือเอาตบมือตบมือยิง
โอเคตอนนี้กูมาเกิดที่บาซิตี้แล้ว
มามามาเขียวเขียวเล่าเรื่องราวเลยมา
เนาะ เออเออเออ
ไอ้คาราฮันอะคาราฮัน
เออเออ คาราฮันเป็นคน
อ่าใช่กูรู้
ไม่ใช่ดิ
ค่ะไอไอไอเวเดโก้เป็นคนเป็นคนชื่อที่คือคาราฮันใช่ไหม
ไม่ใช่ดิมันเป็นเวนดิโก้นี่ ใช่
ก็คือก็คือถ้าคุณผู้ชมจำได้มันจะมีคฤหาสน์อันนึงอะที่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ก็เลยชื่อว่าคาราฮันแมนอร์
อ่าใช่ มันเป็นคฤหาสน์เก่า
คนที่คนที่ คนที่จองคนนั้นเป็นเวนดิโก้
ใช่
แล้วไม่ใครช็อตวะ
ทำพิธีที่ตลกมากเลยเขากลายเป็นเวนดิโก้แล้วก็เขาสังหารลูกของเขาด้วย
แล้วก็ภรรยาของเขา ใช่นี่คือเรื่องราวทั้งหมด มีแค่นี้แหละ
ใช่ และ ใช่และนี้เอ้ย ไอเทนรู้สึกว่าเขาด่าเขาด่าเพลงเสียงเพลงของเองอะ
อ๋อเป็นหมา
ไม่ว่ามา Your music is dog แบบนี้มันแปลว่าเอ้ย music เพลงของนาย บ้ามากเลย duel กับเขาอัน duel กับมันอะ duel กับมัน
มา มาชูมือ ชูปืนแม่งเลย
เร็วดิ
<laughs> อะไรนะเมื่อกี้มึงพูดอะไรกับเพื่อนกูนะ
เฮ้ยเฮ้ยขโมยตังค์ขโมยตังค์
เออเอาเอาเอาขโมยตังค์แม่งเลย เงินเงินดูน่าจะเยอะ
เอามันหนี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 
เอาหนีไปละ
มันหนีมันหนีมันหนีมันไปบอลซิตี้มันไปบอลซิตี้
อ่านั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปล่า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 โคกระดูกก่อนไปล่าไอ้ล่าไอ้นั่นกันก่อน
มันมันไปมันไปเอามันไปเอาปืนอีกมันไปเอาปืนอีก
ลามันก่อนคนแรกเลย
เอาเอา
<laughs> ว้าว
อ้าวอยู่นี่ไง
เอาจับ
เอ
เอาขโมย
สวัสดีครับ
้ยเฮียสองร้อยกู
ตังค์เลย bye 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 แกม
อ้าวหายไปไหนอีกแล้วอ๋อเนี่ยอยู่เนี่ยมึงเร็วจังวะเนี่ยไอ้เหี้ยลุงสปีดไอ้สัตว์
ลุงสไป
แกมตังค์มึงก็โอ้สองร้อยห้าสิบบาท
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเป็นค่าค่าเป็นค่าเป็นค่าทำเป็นค่าทำคลิปมา
เออคือไอไอขโมยเองวะ
เอา
เอาไปเลย
ค่าทำหมัน ไอ้แกมอยากทำหมัน
อ๋อ โอเคนั้นเดี๋ยวเออมีใครจะลงจะลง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 ไปฆ่าฆ่าไอไอโคกระดูกกับกูบ้าง
duel ดิ เฮ้ยมันจะ duel กูมันจะ duel กูบอสตี้มันจะ duel กูมา
ผม ผมดิ
จะลงไหมจะลงไหมจะลงไหมถ้าลงถ้าลงกูจะได้
นะ ลงสิ
มามามาใครลงบ้างใครลงบ้าง
ผมมีโครงผมมีโครงกระดูกยี่สิบสองอัน
กูมีอยู่สามสิบ
ไม่ไม่ ลงลงไปเป็นคลิปวิดีโอเลยลงไปลงเหมือนคลิปวิดีโอให้ให้เทนกับไอตูนเข้ามาด้วย
มามากูกูกูก็ถ่ายอยู่เนี่ย มามามา
ให้เทนให้เทนกับไอตูนเข้ามาด้วย
กูชนะมาชนะมันกูชนะมัน duel
ถ้า
เดี๋ยวขอไป
ชนะ
เราไปฆ่าไอไอตูตูตูถ้าเราไปฆ่าไอ
เฮายูทีก่อนนะ จ้างเอาเงินนะ
ถ้าเราไปฆ่าบอสเราจะได้ปืนได้มีด
เจอ
แล้วก็ได้ได้แร่แร่บอสได้ใช่ไหมที่หายากๆอ่ะ
แล้วกัน
กูขออะไรได้ไหมพวกมึงจะเอาอะไรก็เอาเลยขออะไร
ผมผมเจ้ามีดผมเจ้ามีดและปืน
เฮ้ยใครใครเอาเป๋าตังค์แกมบ้าง
ไม่เอาอะ
ไม่ขายเป็นราคาเลยไอ้เหี้ย ไม่เอาประมูลเลยอะ ประมูลกระเป๋าตังค์
เออ
มันประมูลไม่ได้มันประมันประมูลแต่ปืนแล้วก็กระเป๋าตังค์คนอื่น
เฮ้ย อ่ามามาเจอที่นี่หน่อยได้ปะ อ่ามามาเจอกันที่ไอ้นี่อ่ะบ้านไอ้อ่าตังมันอ่ะใครใครเดินหลังวะ
เดี๋ยว
ไอ้กิน
อ่าตอนนี้กูตอนนี้กูอยู่หน้าประตูแล้วเนี่ย
ฮะ ดูด
ใครใคูรใครใครอยู่ตรงไอ้เนี่ยบ้านบ้านไอ้เนี่ยคฤหาสน์
ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่
ไอเดนเดนอยู่ตรงคฤหาสน์เหรอ
ใช่
อ่ามึงมึงมึงลองไปหนึ่งนะปะฆ่าฆ่าเขาทีดิ กูติดค่าหัวอยู่ขโมยกระเป๋าแกมมา <laughs>
อ่ามาเจอมาเจอกันที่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 ตรงประตูนะ ก็เดี๋ยวตัดตัดกัน ตัดคลิปไป
เอามาแล้วไอ้เพลงข้าวหน่อยเพลงข้าวหน่อย
บาบาบอยบาบาบอย บาบาบอย
ไอคลิปตรงนี้ปะ
เพลงข้าวหน่อย
ไอ้
ฆ่ากูฆ่ากู
หมดนี่โหด
เข้าไหมเทนเข้าไหมเทนล่าล่าบอสอะฆ่าฆ่าฆ่าไหมเอาเผื่อเอาแร่
ไม่ โหด
แป๊บนึงขอดื่มน้ำ
ไม่เอา
แร่บอสนะ
หน่อยหิวน้ำ
ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวแต่กูไอตูนแล้วก็ไอเขียวจะลง
เราลงก็ได้
ลงสำหรับคลิปไหมลงลงสำหรับคลิป
ลงไปคลิปอ่ะ
ถ้าละถ้าลงฟรีกูกูกูลง
ก็ลงฟรีไง
ก็ใช่ไงกูลงฟรีกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกูกระดูกเองกูมีกระดูก
ก็นั่นไงลงฟรีไงไอ้แกเปิดประตูให้ไอ้แกเปิดประตูให้
เอาดีเลย
กูเก็บกระดูกกูเก็บไว้กระดูกไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
เอ้ยเธอขึ้นมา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 เธอแล้วมึงก็เล่นเพลงไป
ไอ้แกมแล้วไอ้แกมแล้วก็อย่าลืมเติมอ่ะคลิปที่ตลกตลกสุดอะ คลิปที่ตลก
ไปเอาเอาเสียงไอเทนเอาเสียงไอเทนมาตัดเป็นมีม
อืม
เสียงเสียงเพี้ยน
นักร้องเสียงเพี้ยน
นักร้องเสียงเปลี่ยน นักร้องเสียงเปลี่ยน
มามา ไอตอนนี้คุยตอนนี้คุยอะไรก็ได้เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวกูตัดคลิป
เอ้ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยก็ได้นะ
ตอนนี้ออก มึงรอไอเทนอยู่เนี่ย
ไม่ ไม่ช่วงช่องที่ตลกตลกกันเองเองเองก็
เปิดเลยเปิดเลยไง
มึงจะไปไม่ไปมึงนั่งดิ
แป๊ดรอดิโง่
อ่า
แกมึงต้องมึงต้องเปิดประตูก่อนดิ
เปิดเลย ดึงดึงดึงฟังจัง
นี่กูเต้นด้วย
ไปดิรออะไรอยู่เหรอเองจะเต้นทำไม
เต้นขนาดขี่ม้า เต้นขนาดขี่ม้า
It's
ล็อกขอบนะล็อกขอบล็อกขอบนะ
ไอ้ นั่งนะ นั่ง
ตูนตูนล็อกขอบ
เต้น
หมุนหมุนหมุน
ตูน ไอ้ตูนล็อกขอบล็อกขอบ
อะไร
ใจเต้น
เราเราไม่เดินเราไม่เราไม่เดินตรงเราไม่เดินตรงเราล็อกขอบ
ฮะ กูรู้มึงมึงคิดว่ากูตีไปกี่รอบแล้ว
น่าจะใช่
สามสิบรอบ
ห้ารอบ
เฮ้ย
เออระวัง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 
เดี๋ยวลงลงช่วยช่วยช่วยยิงช่วยยิง
ไม่ไม่อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ยิงเลยยิงเลยเฮ้ย
ไม่ไม่
เอ้ยแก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 
ตูนมึงกลับมาก่อนตูนไหนนิ่งเหรอเอ้ยหมีหมีหมี
แกแกดูกูนะ
ตอนนี้
หมีหมีหมี
ถ่ายไปแล้วนะบ๊ายบาย
มึงจะยิงหมีแล้วเหี้ยอะไรวะ
เอ้ย
ไอ้จะยิงทำไม
แกเอ้ยเอ้ย
ไอ้แกม
หมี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 มันจะไม่ตีเราถ้าถ้าเราไม่ยิงมันเอ้ยเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงหมีอ่ะเดี๋ยวกูยิง
มึงแน่ใจรอบ
ไอ้แกมขอบคุณมาก
รอบที่แล้วที่มันฆ่ากูอะ
หมีหมีเดี๋ยวกู
อันนี้อันนี้เอ้าอุ้ยเกือบลุก
หมีหมีเดี๋ยวกูยิงเองหมีเดี๋ยวกูยิง
ขอบคุณมากเลยไอ้แกม
หมีเดี๋ยวกู
นี่คือสาเหตุที่ผมไม่ชอบไม่ชอบทำคลิปกับไอ้แกม
หมี
สปูกี้แบร์
ไอ้ยาแม่งแม่งแม่งหมีแม่งโคตรเสียวเลยไอ้เหี้ยตอนจะตบอะตบ
ไม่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 เป็นไรมันคือ teddy bear มันเป็น teddy bear น่ารักจะตาย
มันตามกู มันตามกูมันมันมันตามกูมันจะไม่ฆ่าพวกมึงเอาตายตาย
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ไม่ฟักทองไม่เอามาเอาขอ
ยิงปุ๊บ
ไปฆ่าฆ่าฆ่า
ยิงยิงโครงกระดูกดิ ยิงโครงกระดูกดิ
ฆ่ากระดูกก่อนฆ่ากระดูกก่อนฆ่า spooky spooky skeleton กัน
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้หมีมันมันมัน drop มัน drop เอ่อฟักทองผมผมขโมยเลย
หนัง
ไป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 เดินไปเลยเดินไปเลยด้านหน้ามีอีกด้านหน้ามี
เดิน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 เดี๋ยวเดิน ลองตัดเอ้ยยิง skeleton ถอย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  ยิงระยะไกลดีกว่ายิงระยะไกลกว่าปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวตาย
แต่นี่มึงจะใช้ปืนพกไอ้ปืนแทนที่มึงจะใช้ปืนพกไอ้เกียนี่มึงรู้กันตั้งเยอะ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เสือก
ขอขอของกระดูก
เสือกคุยเล็กครับ
ขอ
ไปไปไป let's go
Let's go niggers
Let's go
เอ้ยเรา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 ไม่ได้ลงถ้ำแบบลงถ้ำแบบเดินเป็นบอยแบนด์อย่างนี้มานานมาก เพราะว่าเพราะว่าบอสแม่ง
โอ้
โอ้บอสแม่งมารอกูแล้ว
จะกระโดดทำไม
เฮ้ย จุกจุกจุกมาสเตอร์จีโร่
จุกเอ้ยแล้วผม แป๊บ
หลบหลบหลบอยู่ประมาณตรงเนี้ย
มันนี่จ๋าเซ็กซี่
แต่มึงมึงอย่ามาบัง <laughs> วิธีวิถีธนูกูได้ไหม
งั้นเดี๋ยวไปอีกฝั่งนึง
เออมันหยุดเวลามันหยุดเวลากินกินมึงโดน
อย่ายิงมันอย่ายิงมัน
damage แน่
อย่าอย่าอย่าหลบก่อน
ผมหลบแล้วผมหลบแล้ว มันจะเซอร์เวอร์มันจะเซอร์เวอร์
มึงมึงคิดว่ากู
แล้วว่าโดดโยโตบา
เวอร์
กินกูตีไปร้อยกว่ารอบแล้วนะ
เด้ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
ยีห้าโล
มันล็อกกูมันล็อกกูมันล็อกกู
วิธีที่เจ็ดสิบห้า
มันล็อกผมมันล็อกผม
ถ้าอย่าเพิ่งถ้าถ้าบอสตายแล้วอย่าเพิ่งเก็บของนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างกูไม่เก็บหรอก
ไม่ไม่เราเราเราบอลมาตรงกลางดีกว่า
เฮ้ยมาซาวาลูโดมาซาวาลูโดถูกคิวโทมาเด
มัน the world มัน the world มัน the world
The world
แทนแทนที่เองจะมาตอนที่ไอ้บอสมันอยู่เวลาอยู่แต่เองเองก็นั่งนิ่งอยู่ได้อะ
มันใครเหรอ
เองนั่นแหละสองคน
เปล่ากูยิงอยู่ยิงให้อยู่
เอาอะไรกูยิง อยู่นี่อยู่ไอ้
กูมันจะ
ไม่
เหี้ย
กิน
ไม่
กินมันจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเถอะมึงก็เรื่องของมัน
เนี่ยมึงเห็นไหมธนูปักเต็มเต็มหัวบอสเลยเนี่ยธนู
ไอ้มาซาวาลูโดเรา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 มาซาวาลูโด
อย่ายิงอย่ายิงไอ้กุ้ง
และธนูเต็มหัวบอสเลยเนี่ย
อะไรกินบอกกูทำเหี้ยอะไร
และเมื่อกี้เองยิงสามนัดเลยนะ
เออก็เรื่องของกูดิ
ไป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 
กูจะยิงอ่ะกูจะยิงก็เรื่องของกู
โอ้ย
อุ้ยเมื่อกี้ขึ้นหัวบอสแม่งร้อยเจ็ดเลย
ผมโดนเสียวตูดโอ้ย
บอสมีเลือดเท่าไหร่นะ
บอสมีเลือดประมาณร้อยประมาณพันประมาณพันกว่า
เฮ้ยเย้เย้ถ้าใครโดนถ้าใครโดนนัดนี้อย่าระวังนะเมื่อกี้นัดนัดนัดร้อยร้อยเก้า
เอของของฟูวันเจ็ดสิบวันน่าจะเยอะอยู่อะ ตัวทีน่าจะตาย
ตอนเที่ยง
อ่ะปุ๊บปุ๊บมึงตอนบอสอยู่เวลาวิ่งมาได้ปะให้บอสรอรอบอสมาตอนตอนมันอยู่เวลา วิ่งมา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 เลย
เกวิ่ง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 
เดี๋ยวกูเผื่อมันไปยิงมันนัดนึง
บอกว่าวิ่ง
มันก็บอกอยู่ว่าไปยิงมัน
อ้าย
โอเคเอาเอาเฮียเทนเป็นไรเอาเมื่อกี้กูไปคุยกับอาอยู่
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ตาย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 
ตายแล้วตายแล้วตาย
ตายแล้วตายแล้วอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
ของฟักทอง
อะไร
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
เอาเลย
มันมีอะไร
ขอ
แร่ไม่ drop
บ้าง
ฟักทอง
เอา
อ่ามีฟักทองมีปืนแล้วก็
กูบอก
เอาแร่ไม่ drop อ่ะ
ผมผมได้ดาบ
แร่ไม่ดรอป แร่มันจะเป็นสีม่วงๆ
เอ้มานี่ มานี่ มานี่แข็งเดี๋ยวแข็ง
อะไรกูเปิด Friendly Fire กลุ่มอยู่อย่าเออ
เออ ก็เอามามามาถ่ายรูปสวยๆมาถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปสวยๆมา มาตรงประตูอย่าเพิ่งเข้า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  มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน
เล่น
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้าถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้มา เอ้ย มามายืนเรียงไม่ใช่ยืนบนหัวกู พื้นมีให้ยืนไม่ยืน
กดผิดกดผิด
เอ้ยอีเหี้ยเดี๋ยวมันก็เอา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 ฝนตกอีกอะ
เมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้กดผิด
มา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 ยืนมายืนมายืนมา
เฮ้ย อย่าทำตัวเอ๋อนะจะทำตัวเอ๋อนะ
มายืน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 เร็วเร็วเอามายืนข้างๆเวนเดโก้มา
ก็ยืนอยู่นะ
นึกเขาเข้าออกออกได้ไหม
เมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้กดผิดขอโทษ
มึงอย่ามึงยืนหันหลังอ่ะโว้งไง ตูนอย่ายืนหันหลัง
ยิงตูดแม่งเลย
อย่ายิงม้าตัวม้ากูดิ
เอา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 ทำปกคลิปก่อนปกคลิปมา
มาเร็วมาเร็ว
ปกคลิป เฮ้ยไม่ใช่เอายูชูมือใส่กูมึงก็ไปยืน
ทำไมตัว ทำไมทำไมตัวเราสว่างกันวะทำไมตัวสว่าง
เอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เด่นเด่นเด่นร่างกายเด่นร่างกายเรืองแสง
เอ้ยเดนไปยืนยืนยืนอยู่ตรงข้างๆตูนข้างๆตูนเออโอเค
อย่างนี้ด่ะ
เออเออได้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 อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อ่ะอ่ะอย่างนี้ก็ได้ย่อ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 ดิเฮียบังกู กูตีนกูเอออยู่บนหัวกูได้ปะ เอ้ยกูอยู่บนหัวกูคนเดียวไอ้เหี้ยเอาเอาเอาเออ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็คลิปก็จบแล้ว โอเค เดี๋ยวขอทำปกคลิปก่อน โอเคปกคลิปเสร็จละ ก็ต่อวันนี้ บ๊ายบายเจอกัน let's go welcome
เวลคัม
ดูคำ
ไป ไปเข้าเข้าราคาด้วยเข้าราคาไป
หยุดเต้นได้ไหม
รอเล่นรอเล่นเก็บของ
หยุดเต้นได้ไหมอ่ะ
จะปล้น
เก็บของเก็บของ
กูกูมีไม้ไฟสี่อันไอ
โอเคคลิปละ บาย